สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์ผมแชมป์พีรพลครับผมอยู่ที่ฮ่องกงนะครับและนี่ครับคุณผู้ชมครับคือรอบชิงนะครับของพรีเมียร์ลีกเอเชียโทรฟี่ระหว่างลิเวอร์พูลในชุดสีแดงนะครับแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามจะ You will never walk alone คุณไม่วันเดียวดายของลิเวอร์พูลหรือเลสเตอร์จะบอกว่า You will never walk again คุณจะเดินไม่ได้อีกเลยเพราะจิ้งจอกจะงับขาหงส์ทุกช็อตเด็ดเป็นอย่างไรจัดไป น้ำเงินแดงทางฮ่องกงแฟนๆมากกว่า สามหมื่นเก้าพัน ซึ่งก่อนเกมจะเริ่มขึ้นทางท่านประธานวิชัยศรีวัฒนประภาและรองประธานคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาเจ้าของทีมและนักธุรกิจความภูมิใจของประเทศไทยบินมาให้กำลังใจถึงสนามซ้อมเลยนะฮะ ซึ่งลูกฟุตบอลที่ใช้ในเกมนี้ดูชัดๆครับเป็นลูกบอลที่จะใช้แข่งใน English Premier League ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด ที่จะเริ่มเดือนหน้าสีสันจัดจ้านมีทั้งแดงขาวน้ำเงินส้มเหลืองโอ้แม้ดูแฟนหงอาจดูเยอะกว่าแต่ทีมช่างภาพหนุ่มๆของผมบอกว่าโอ้แฟนเลสเตอร์เนี่ยน้อยกว่าแต่สวยกว่าเยอะ
เอ้ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตรึงใจ
นัดชิงนี้จิ้งจอกสยามมาในชุดดำไหลทองครับขึ้นนำก่อนด้วยจากลูกของของนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดค่าตัว หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านบาทมีดีแบบนี้อิสลามสลิมานี แต่ลิเวอร์พูลครับมาแซงยิงสองลูกชนะ สองหนึ่ง คว้าแชมป์ไปครองซึ่งนอกจากจะเป็นแชมป์และรองแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ฮ่องกงแล้วทั้งสองทีมเลสพูลยังคว้าแชมป์ในห้องแต่งตัวด้วยเพราะกูรูแฟชั่นฟันโชว่าเสื้อตัวเลือกที่สาม Third Kit ส้มของลิเวอร์พูลนี่เด็ดสุดๆนะครับเจิดกว่าชุดเหย้าแดงและเยือนขาวอีกยิ่งเสื้อทีมเยือนสีดำลายทองของเลสเตอร์นั้นอาจบอกได้ว่าจิ้งจอกสยามได้สร้างปรากฏศาสตร์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบหก และล่าสุดอกซ้ายจิ้งจอกอกขวาเสือกระโจนไหลเกร็ดงูจัดไปคว้าแชมป์ชุดสุดหล่อประจำปี สองพันสิบแปด เรียบร้อยรอแป๊บนะครับเดี๋ยวเรามีมาแจกแน่นอน